Art by ครูโอ ตอน Color สี สีขั้นที่ 1 สีขั้นที่ 2 สีขั้นที่ 3 สีขั้นที่ 1 ได้แก่ สีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน แม่สี primary color คือ 3 สีขั้นต้นที่เมื่อผสมกันก็จะทำให้เกิดสีอื่นๆต่อไป สีขั้นที่ 2 ได้แก่ สีส้ม สีเขียว สีม่วง สีขั้นที่ 2 secondary color สีที่เกิดจากแม่สีผสมกันในอัตราส่วนที่เท่ากัน จะทำให้เกิดสีใหม่ 3 สี คือสีแดง บวกสีน้ำเงิน จะได้สีม่วง สีเหลือง บวกสีน้ำเงิน จะได้สีเขียว สีแดง บวกสีเหลือง จะได้สีส้ม และสุดท้ายคือสีขั้นที่ 3 ได้แก่ สีส้มแดง สีส้มเหลือง สีเขียวเหลือง สีเขียวน้ำเงิน สีม่วงน้ำเงิน และสีม่วงแดง สีขั้นที่ 3 tertiary color สีที่เกิดจากแม่สีผสมกับสีขั้นที่ 2 ในอัตราส่วนที่เท่ากัน จะได้สีอื่นๆอีก 6 สี และเมื่อสีทั้ง 3 ขั้นมารวมกันจะเกิดเป็นวงจรสี ได้แก่ สีม่วง สีม่วงน้ำเงิน สีน้ำเงิน สีเขียวน้ำเงิน สีเขียว สีเขียวเหลือง สีเหลือง สีส้มเหลือง สีส้ม สีส้มแดง สีแดง และสีม่วงแดง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย